ด่วนที่สุดในค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาซีเกม เมื่อทีมนักตบลูกยางสาวไทยระเบิดฟอร์มระดับโลก ไล่ถล่มทีมชาติฟิลิปปินส์แบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซตคว้าแชมป์กลุ่ม เอ ไปครองอย่างสง่างาม ท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่มสนามและกระแสโซเชียลที่ลุกเป็นไฟ ความมันของเกมนี้ไม่ใช่แค่สกอร์ที่ปรากฏบนป้าย แต่คือภาพรวมของความพร้อมความดุดันและความเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบชนิดที่แฟนกีฬาต้องยกนิ้วให้แบบไม่ต้องคิดมากเกมนี้ถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในแมตช์ที่สะท้อนศักยภาพที่แท้จริงของวอลเลย์บอลหญิงไทยในเวทีอาเซียนได้อย่างชัดเจนที่สุด เต็มระบบฟูลทีมไม่มีคำว่าผ่อนไม่มีคำว่าประมาททุกแต้มคือการย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของกลุ่มอย่างแท้จริง ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมสาวไทยลงสนามด้วยทัศนคติที่ชัดเจนว่าต้องการปิดงานให้เร็วและเด็ดขาด การยืนตำแหน่งเป็นระเบียบการสื่อสารในสนามไหลลื่นเหมือนซ้อมมานับร้อยครั้งจังหวะรับเสิร์ฟแรกนิ่งและคมทำให้เกมรุกเปิดได้ตั้งแต่ต้นเซตแรกจึงกลายเป็นเวทีโชว์ระบบทีมที่แข็งแรง ทั้งบอลเร็วบอลผสมและลูกตบจากหัวเสาที่เฉียบขาดฟิลิปปินส์พยายามตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับ แต่ความเร็วและความหลากหลายของเกมบุกไทยทำให้แนวรับคู่แข่งต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง คะแนนค่อยๆไหลไปตามจังหวะของทีมไทยอย่างชัดเจน ความมั่นใจของผู้เล่นเพิ่มขึ้นทุกแต้ม เสียงเชียร์ยิ่งเร่งเร้าให้เกมยิ่งดุดันเซตแรกปิดลงด้วยความเหนือกว่าทั้งรูปเกมและสกอร์ สร้างแรงกดดันให้ฝั่งตรงข้ามอย่างเห็นได้ชัด เข้าสู่เซตที่สองฟิลิปปินส์พยายามปรับแท็กติกเพิ่มความเสี่ยงในเกมเสิร์ฟและเร่งจังหวะเกมบุกเพื่อหยุดความไหลของไทย แต่สาวไทยอ่านเกมขาดการยืนบล็อกเป็นกำแพงเหล็กการขยับเท้าและการประกบตัวทำได้แม่นยำ ลูกตบหลายครั้งถูกสกัดอย่างเด็ดขาดจนกลายเป็นแต้มสวนกลับทันที จุดเด่นของเซตนี้คือการเล่นอย่างมีวินัยและใจเย็นแม้ในบางช่วงจะมีแต้มตามหรือเกิดความผิดพลาดเล็กน้อย แต่ทั้งทีมยังคงรักษาแผนและไม่หลุดจากเกม สายตาของผู้เล่นทุกคนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เหมือนรู้ดีว่านี่คือโอกาสที่จะตอกย้ำความเป็นทีมแกร่งของกลุ่ม เอ การประสานงานระหว่างตัวเซตกับตัวตีทำได้อย่างไหลลื่น ลูกหลอกลูกหยอดและการเปลี่ยนจังหวะสร้างความสับสนให้แนวรับฟิลิปปินส์อย่างต่อเนื่อง เซตที่สองจบลงด้วยชัยชนะของไทยอีกครั้งพร้อมกับเสียงเฮที่ดังสนั่นสนาม เซตที่สามกลายเป็นเซตแห่งการปิดบัญชีอย่างแท้จริง สาวไทยลงสนามด้วยพลังที่ไม่ลดลงแม้แต่น้อย ทั้งที่สถานการณ์เปิดโอกาสให้ผ่อนเกมได้ แต่สิ่งที่แฟนๆได้เห็นคือความจริงจังเต็มร้อย ทุกแต้มถูกเล่นเหมือนแต้มชี้ชะตา การรับบอลแรกยังคงนิ่งการขึ้นบล็อกยังคงแน่นและเกมรุกยังคงดุดันฟิลิปปินส์พยายามฮึดสู้เป็นครั้งสุดท้ายใช้ความเร็วและพลังเข้าปะทะแต่ความแน่นอนของไทยทำให้ทุกความพยายามถูกสกัดอย่างเป็นระบบ ช่วงท้ายเซตความมั่นใจของผู้เล่นไทยพุ่งถึงขีดสุด หลายจังหวะเป็นการเล่นที่แสดงถึงประสบการณ์และความเก๋าเกม การปิดแมตช์จึงเกิดขึ้นอย่างสวยงาม สามถึงศูนย์ เซตแบบไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ตั้งตัว เสียงนกหวีดสุดท้ายคือสัญญาณแห่งความสำเร็จที่ทั้งทีมรอคอย ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่แค่การชนะธรรมดา แต่คือการคว้าแชมป์กลุ่ม A ซีเกมอย่างเป็นทางการ เป็นการส่งสารไปถึงทุกทีมว่าทีมชาติไทยพร้อมแล้วสำหรับภารกิจใหญ่ในรอบต่อไป ความพร้อมในทุกมิติทั้งร่างกายจิตใจและแท็กติกถูกแสดงออกมาอย่างครบถ้วนการได้ลงสนามด้วยฟูลทีมทำให้โค้ชสามารถหมุนเวียนผู้เล่นและปรับแผนได้อย่างอิสระ ผู้เล่นตัวหลักและตัวสำรองต่างทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่มีใครเป็นจุดอ่อนทุกคนคือฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้า ความลึกของขุมกำลังจึงกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้ทีมไทยดูเหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน บรรยากาศหลังเกมเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจ นักกีฬาต่างแสดงความเคารพต่อคู่แข่งและขอบคุณแฟนๆที่ส่งเสียงเชียร์ตลอดทั้งแมตช์ ภาพการกอดคอกันกลางสนามสะท้อนถึงความเป็นทีมและสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เสียงชื่นชมจากแฟนวอลเลย์บอลทั้งในสนามและทางบ้านหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยคลิปไฮไลท์และคำชมเชยถึงฟอร์มการเล่นที่โคตรมันและดุดันของสาวไทย หลายคนยกให้เกมนี้เป็นหนึ่งในแมตช์ที่ดูสนุกและสมบูรณ์แบบที่สุดของทัวร์นาเมนต์ หากมองลึกลงไปในรายละเอียดจะเห็นว่าความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากการเตรียมทีมอย่างเป็นระบบ การฝึกซ้อมที่เข้มข้นและการวางแผนที่ชัดเจนผู้เล่นเข้าใจบทบาทของตนเองอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักที่ต้องแบกความคาดหวัง หรือผู้เล่นหมุนเวียนที่ต้องพร้อมลงสนามทุกเมื่อ ความเชื่อมั่นระหว่างกันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้การเล่นเป็นไปอย่างไหลลื่น ทุกคนกล้าตัดสินใจกล้าเล่นตามแผนและกล้ารับผิดชอบในจังหวะสำคัญ นี่คือภาพของทีมที่เติบโตและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ในมุมของแท็กติกเกมนี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของทีมไทยอย่างชัดเจน การปรับเกมตามสถานการณ์ทำได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคู่แข่งพยายามเปลี่ยนจังหวะ ทีมไทยก็สามารถตอบโต้ด้วยแผนที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วการเล่นบอลสูงหรือการใช้ลูกหลอกเพื่อเปิดพื้นที่ ทุกอย่างถูกคำนวณมาอย่างดีการอ่านเกมของผู้เล่นในสนามทำให้หลายจังหวะกลายเป็นแต้มสำคัญที่เปลี่ยนโมเมนตัมไปอยู่ฝั่งไทยอย่างถาวร ชัยชนะเหนือฟิลิปปินส์ สามถึงศูนย์ เซตครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงผลการแข่งขัน แต่คือการประกาศศักดาในเวทีซีเกม เป็นการยืนยันว่าทีมชาติไทยยังคงเป็นมาตรฐานของวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาค และพร้อมจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในอนาคต แฟนๆ ต่างตั้งความหวังและเฝ้ารอผลงานในรอบต่อไปด้วยความตื่นเต้น เพราะฟอร์มการเล่นที่เห็นในเกมนี้ทำให้เชื่อได้เต็มหัวใจว่าหากรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้เส้นทางสู่เหรียญทองก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ค่ำคืนแห่งความมันนี้จะถูกจดจำไปอีกนาน ไม่ใช่แค่เพราะสกอร์ สามถึงศูนย์ แต่เพราะภาพของทีมที่เล่นด้วยหัวใจ เล่นเพื่อกันแอร์ละกันแอร์และเล่นเพื่อแฟนๆทั้งประเทศนี่คือเสน่ห์ของวอลเลย์บอลไทยที่ทำให้ผู้คนหลงรัก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมชัยชนะนัดนี้จึงมีความหมายมากกว่าคำว่าชนะ มันคือเรื่องราวของความมุ่งมั่น ความสามัคคีและความฝันที่กำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงบนเวทีซีเกม ด่วนที่สุดในค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาซีเกม เมื่อทีมนักตบลูกยางสาวไทยระเบิดฟอร์มระดับโลก ไล่ถล่มทีมชาติฟิลิปปินส์แบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซตคว้าแชมป์กลุ่ม เอ ไปครองอย่างสง่างาม ท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่มสนามและกระแสโซเชียลที่ลุกเป็นไฟ ความมันของเกมนี้ไม่ใช่แค่สกอร์ที่ปรากฏบนป้าย แต่คือภาพรวมของความพร้อมความดุดันและความเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบชนิดที่แฟนกีฬาต้องยกนิ้วให้แบบไม่ต้องคิดมาก เกมนี้ถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในแมตช์ที่สะท้อนศักยภาพที่แท้จริงของวอลเลย์บอลหญิงไทยในเวทีอาเซียนได้อย่างชัดเจนที่สุด เต็มระบบฟูลทีมไม่มีคำว่าผ่อนไม่มีคำว่าประมาททุกแต้มคือการย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของกลุ่มอย่างแท้จริง ตั้งแต่เสียงนกหวีด